สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมัน กัสบักนะครับเอาชนะสตุตการ์ดไป สามประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลลีกาสองของเยอรมันดัมสตัดเอาชนะด้านฮันโนเวอร์ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ และลอสต็อกนะครับพ่ายกับทางด้านซานเฮาเซนไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ คัมบูพ่ายกับทางด้านไนมาเกนไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลเอเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ วิลเลียมทเวพ่ายกับทางด้านเฮลิเคิลไป หนึ่งประตูต่อสอง ท็อปออสพ่ายกับทางด้านสโวไป ศูนย์ประตูต่อห้า เอ็น เอ ซี เบด้าเสมอเทสตาไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เอ็ม วี วี มาร์ทิสเอาชนะด้านเฮลมอสสปอร์ตไป สี่ประตูต่อศูนย์ ดอทเดสพ่ายกับทางด้านอาแจกยุวชนไป สามประตูต่อสี่ เดนบอสนะครับเอาชนะด้านเดอะกัฟส์คัพไป สองประตูต่อหนึ่ง และทางด้านของเดนฮาร์กนะครับพ่ายกับทางด้าน วี วี เฟนโลไป สองประตูต่อสาม มาดูในส่วนของสกอตติชพรีเมียร์ชิพ อาบาดีนเอาชนะด้านฮิเบเนียนไป สี่ประตูต่อหนึ่ง และคิมมานอกนะครับพ่ายกับทางด้านลิวิงตันไป สองประตูต่อสาม ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับอูดิเนเซ่เสมอเลเช่ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน คิโรนาเอาชนะแอตเลติกบิลเบาไป สองประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส ทัวร์เสมอโอแซไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ เรดดิ้งพ่ายกับทางด้านเพสตันนอร์ทเอนไป หนึ่งประตูต่อสอง และผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน อาราเบสเอาชนะเรียวซาราโกซาไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ